สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมารีวิว ขายรถครับผม ขายเวฟ100เวฟ100ยูบ็อกครับ2000ปี2005ครับ สภาพประมาณ 75-80% ครับ ดูครับ ไฟออกทุกจุดครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ ไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม รถอยู่จังหวัดอุดรครับผม รถคันนี้เป็นรถเก่าครับ รถเก่าแล้วครับ เอามาปั้นใหม่ครับผม แต่ไม่มีเล่มนะครับ เป็นรถที่ต่อมือ พ่อค้ากันมาหลายคนครับ แต่ผมก็ซื้อมาปั้นแล้วก็ขายครับผม ขายที่ราคา 8,000 ครับ รถอยู่จังหวัดอุดรครับผม อยู่ในจังหวัดอุดรส่งฟรีครับ เก็บใหม่ทุกจุดครับ ทั้งเครื่องทั้ง โซ่สเตอร์ยางครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟหน้าไฟท้ายครับ ออกหมดครับผม ดูไฟเบรกครับ เมื่อกี้ยังไม่ดูไฟเบรก นี่ครับ ไฟเบรกออกครับ แต่ครับ แต่ ครบครับผม กระจกใหม่ครับ ก็สภาพอย่างที่บอกครับผมประมาณ 75-80% ครับ พร้อมใช้งานยาวๆครับ พร้อมใช้งานบ้านนอกครับ ประหยัดน้ำมันครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับ ติดง่ายครับ ตื่นเช้ามายันสตาร์ททีเดียวครับ อ้าวน้ำมันหมดหรือเปล่าครับ รถอยู่จังหวัดอุดรครับผม ไม่ควันครับผม ไม่มีควันครับ มีดังนิดเดียวครับ นิดนึงครับผม ดังไม่เยอะครับ ก็รถมันเก่าแล้วครับผม ก็ เป็นรถที่ ถ้าจะใช้งานบ้านนอกครับผม ขี่ไปไร่ไปนาไปตลาดไปติดพ่วงครับ ไปส่งลูกหลานโรงเรียนครับ สวยๆครับผม รถอยู่จังหวัดอุดรครับ ภายในจังหวัดอุดรส่งฟรีครับผม ไม่มีบวกเพิ่มครับ แต่ถ้าส่ง ไกลจากจังหวัดอุดรก็ต้องคิดค่าน้ำมันตาม ระยะทางครับผม ไม่มีบวกเพิ่มครับ สมมติว่าไปกับ ไปให้ไปส่งเงี้ยครับ100 กิโลไปกลับก็200ค่าน้ำมันก็400ครับผม ก็คิดประมาณนั้นครับ ไปส่งให้ได้ครับผม ย้ำครับผม เครื่องดีไฟออกทุกจุด ไม่มีจุดเชื่อมครับ ประหยัดน้ำมันพร้อมใช้งานยาวๆ พร้อมใช้งานบ้านนอกยาวๆครับผม ใครสนใจก็โทรมาเลยครับ ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้เลยครับผม รถพร้อมใช้งานบ้านนอกครับ ไม่มีเล่มครับผม ขายในราคา 8,000 ครับ ใครสนใจก็ โทรมาเลยครับผม ทักใต้ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สนใจก็โทรมาครับผม พร้อมใช้งานแน่นอนไม่ผิดหวังครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ